สบายดีทุกคน นี่เฮาเข้าในงานแล้ว เข้าในงานวันลอยกระทงวันที่ 15 เดือน 11 อยู่ประเทศไทย อยู่พระราม 8 ตอนนี้ ช่วยติดตามกดแชร์ด้วย มือใหม่สมัครเล่น ตอนนี้ก็อยู่หน้างานเนี่ย ตอนนี้เข้าไป ครับ ครับ คนเยอะมากเลย เต็มเลยตอนนี้ ไปทางเข้าซื่อนี่ อันนี้เป็นทางเข้าเลยทุกคน ทางขาย ทางแน่นมาก ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่ง หลายแฮง แน่น คนแน่นเลยมื้อนี้นะ ขอซื้อซะ แค่ทางเข้าซื่อนะ หน้างาน ฝั่ง แต่มานี่ก็ยังบ่รู้ว่าเฮาสิฮู้จักคนเคยเฮ็ดงานร่วมงานกัน สิเจอกันอยู่บ่ ลองเบิ่งทุกคนเด้อ ติดตามไปนำกัน นี่แค่ทางเข้านะ โอ้ คน ครับ ครับ
ทางนี้ ทางนี้
รถแออัดมากเลย
เงินหมูน่ะ ไปกิน
มีเงาะอีก มีเงาะป่าอีก กระทงนี่ กระทงนี่ แต่มันเป็นแบบกระทงขนมปังนี่นะทุกคน ใช่ มาขายทุกปีไหมครับป้า นี่เป็น คือว่าคนมาลอยกระทงเลย น่าจะพกมาลอยหลายแฮง ข้อยกับผู้หนึ่งนะมาลอยกระทง หนึ่งมาเก็บยามอากาศได้ทุกคนเด้อ จะลอยกระทงจะไปทางนู้นแล้วเนี่ย น้ำเจ้าพระยาพุ้นละ พุ้นละ แล้วจะพาไปเบิ่งคนแออัดขนาดไหน ดูคน อ้าว สาวๆ รออยู่นี่
สวย ไม่ชอบ
นั่นไง ไปแล้ว ไปก่อนเด้อ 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 ไปก่อน ไปก่อน มาวันนี้มันจะเป็นวังน้ำลอยกระทงเลยนะทุกคนนะ ทุกคนนี่จับกระทงหมด แต่บุญไม่ได้เข้าไปนะ เขาเตรียมถ่ายเตรียม นี่เป็นคู่ แต่ไม่รู้คู่รักกันกี่ปีแล้ว ละ มงลอยจะเป็นมงนี้ละ แออัดแฮงตอนนี้นะ หลายบ่ หลายบ่ ทุกคนหลายบ่ ก็มีคุยอยู่
หนูอย่าไปลงไปนะลูก
เออ
คนลอยเต็มเลย
5 บาท 10 บาท 20 บาท แล้วแต่จะให้ครับ ขอบคุณมากครับ
อ๋อ ก็มีแบบ เรากลัวไป เฮาย่างไปย่านลื่นน่ะนะ ก็มีจ้างเขาเจ้าอีกเด้ นี่ จ้างมา 20 10 บาท
เชี่ยวมากเลย
น้ำคือมันดันเข้ามานะ มันบ่ได้ออกไปดอก แต่เฮาฟะเขาลอยได้ เพราะเฮาบ่ได้ลอยตัวเองนี่นะ เฮาลงเองก็ได้ เฮาเยี่ยวลื่น ระวังลื่น ระวังลื่นนะ เขาบอกว่า กะเฮาบ่กล้าลงไปลอยเองเนาะ นอกจากฟะเขา เพราะว่ามันมื่น น้ำมันขึ้นมันลง เพราะมันเป็นขี้เถ้าแม่นบ่ล่ะ เฮาก็ระวังไว้แหละ เฮาย่านเปะ เฮาก็ฟะเขาเจ้า ฟะเขา 10 บาท 20 บาท มานี่ล่ะสารชาตินี่ น้ำมันสิแรงขนาดนี้เนี่ยนะ น้ำขึ้นเนี่ย เวลาน้ำลงสิลงหลายกว่านี้นี่ แต่ช่วงนี้น้ำขึ้น กะลอยได้ละมือ ลงไปเองวะล่ะ ไปแล้วครับ นี่คือว่า น้ำ ริมคลองน้ำเจ้าพระยานี่นะ น้ำเจ้าพระยาเลยนี่ นี่แหละพระราม 8นี่แหละพระราม 8นี่ คุยนี้นะรักกันหลายปีแล้วมั้งไม่กล้าคุยไม่กล้าแอนเขาเด้อ แบบนี้เลยอะ มาตรงนี้ก็บ่ค่อยมีคนปานใดเด้อ เดี๋ยวจะไปข้างหน้าข้างนี้ก็จบไปแล้วเดี๋ยวจะมีอีกฝั่งหนึ่งที่จะพาไป บางทีเฮาบ่ลอยเองเฮาก็ สามารถฝากเขาเจ้าลอยลง ฝากเขาได้นะ10 บาท20 บาทก็เขาสิปล่อยเองเฮาบ่กล้าย่างลงไปมันมือเนี่ยว่าล่ะมันเป็นขี้เถ้าหมดเลยนี่ๆๆขนาดจะเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นขี้เถ้าหมดเลยเนี่ย นี่เห็นบ่นี่เขาเจ้าลอยน้ำมันก็สิกระเพิ่มแบบนี้แหละ มีแต่คู่รักโอ้ยเนาะ ดีนะปีนี้เขาบ่มีคู่ลอย เยอะปีต่อไปเยอะมีเด้อ บ่อิจฉาเด้อ แต่อยากมีอะนะ <laughs> นี่สุดน้ำเจ้าพระยาเลยสุดแค่นี้แหละ แต่มีข้างหน้ามีรั้วกั้นบ่กล้าไปนะทุกคนเด้อ เต็มร้อยแล้วนี่ ผู้รักก็มีหลายแห่งมีหลาย แนวหลายอย่างหมู่นี้ สุดหมู่นี้นะว่าอยู่เขาเจ้าตั้งกล้องอยู่ครับโทรศัพท์ จะมีรอยแบบนี้เลยได้ จักกระทงจักคนนั่นนะจักรอยอีหยังบ่รู้เลย ส่วนมากกระทงที่มันจะเป็นขนมปังเลยลอยหายไปเลย นี่ครับอีก โมงนี้น่าจะหนาสุดแล้วคนลอย
เหลือป่ะน่ะ
ครับ
จะรอดไหมอะ อยากจะรอด ไม่อยากจะโกงแม่ แม่ไม่
จะเป็นอย่างนี้เลย มื้อนี้จะเป็นอย่างนี้เลย เว้าบ่เก่งบ่ได้ทุกคนเอ้ย บ่ได้ส่ำนี้แหละ เจ้าพระยา เอาละ คลิปนี้ก็บ่มีอะไรนะ คอยติดตาม กดไลค์กดแชร์เด้อ โอเค บ๊ายบายทุกคน